กราบสวีดัสสวัสดีครับท่านผู้ชม คอหวยพารวย ชาแนล แนวทางเสี่ยงโชค เลขเด็ดเลขดัง อัปเดตทุกวันนะครับ มาพบพ่อเหมือนเดิมอีกเส้นเคยนะครับท่านผู้ชม งวดวันที่หนึ่งสิงหาหกสี่นะครับ รัตน์ เกตุแก้วศิรินะครับ ให้มานะครับเด่นล่างครับให้หลักหนึ่ง หลักสองหลักหกหลักแปด หลักแปดหลักหกหลักสองหลักหนึ่ง หลักหนึ่งหลักสองหลักหกหลักแปดหลักแปดหลักหกหลักสองหลักหนึ่งนะครับ รัตน์ เกตุแก้วศิรินะครับก็นำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับท่านผู้ชม หาตัวใส่นะครับ ชอบเลขไหนก็นำไปใส่นะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับขอบคุณครับขอบคุณที่ให้ข้อมูลดีๆเรามานะครับให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ ไปตามกันต่อเลยนะครับพิกัดล่างรัฐบาลไทยนะครับ กระบี่มือหนึ่งนะครับ งวดวันที่หนึ่งสิงหาหกสี่นะครับ ให้มานะครับหลักร้อยให้หลักสามหลักสิบให้หลักสี่หลักหน่วยให้หลักห้านะครับ สามสี่ห้า สามสี่ห้า ต้องมาให้เห็นหนึ่งตัวนะครับ กระบี่มือหนึ่งนะครับกระนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับหนึ่งสิงหาหกสี่นี้นะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับขอบคุณครับขอบคุณ หลายสำนักหลายอาจารย์ที่ให้มานะครับ ชอบอาจารย์ไหนก็นำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับท่านผู้ชม ไปตามกันต่อเลยนะครับ รัตน์ เกตุแก้วศิรินะครับ สามหนึ่ง สามสอง สามหก สามแปด สี่หนึ่ง สี่สอง สี่หก สี่แปด ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าหก ห้าแปด หลักร้อยนะครับให้หลักสามนะครับ หลักสิบให้หลักสี่ หลักหน่วยให้หลักห้านะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับกำลังไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับท่านผู้ชมหนึ่งสิงหาหกสี่นี้นะครับ ชาแนลของเราเป็นแค่สื่อกลางนะครับชอบก็จัดไม่ชอบก็ผ่านนะครับ สุดท้ายท้ายสุดนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ โชคดีมีโชคร่ำรวยร่ำรวยงวดนี้กันทุกทุกท่านนะครับ กราบสวัสดีครับรวยรวยรวยเฮงเฮงเฮง